ไปหาหยังล่ะครับนั่นเฮ็ดบ่
หาเห็ดจ้า
เฮ็ดอิหยังล่ะแม่
เห็ดเพาะ
เฮ็ดเพาะ โอ้
เห็ดเพาะฝ่าย
ยังที่มีเฮ็ดหน้านี่
มันออกอยู่เรื่อยละ
มันออกอยู่ตามคันแท่หน้านี่บ่
แม่นจ้ะ
บ้านโนนสมบูรณ์หมู่เก่าตำบลโนนกลางอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวโจมารอทางพิบูลมังสาหารอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง สวัสดีสบายดีอย่างเป็นทางการพี่น้องที่อยู่ทางพิบูลพี่น้องจังหวัดอุบล พี่น้องที่อยู่ฝั่งลาวครับ ช่วงนี้บ่าวโจกลับมาฝั่งไทยก่อนเด้อฝั่งลาวยังบ่ทันได้ไปเลาะ สวัสดีพี่น้องที่อยู่ทางกรุงเทพกรุงไทยที่อยู่ต่างประเทศ ที่คิดฮอดบ้านเจ้าของ บ้านผู้ใดน้อนี่บ้านโนนสมบูรณ์หมู่เก่า เห็นคลิปนี้แล้วก็ ทักทายกันมาในเด้อครับพี่น้อง งัวกำลังกินหญ้าอยู่บรรยากาศช่วงนี้หน้าฝน หน้าฝนบรรยากาศริมเขื่อน เปิดแผนที่มาแล้วบ้านโนนสมบูรณ์อยู่ติดเขื่อนครับ กำลังสิพาพี่น้องไปเบิ่งทางนี้ว่า ริมเขื่อนทางบ้านโนนสมบูรณ์ สิมีความ Amazing สวยงามบ่ อู้ด้านหน้าเฮามีอัน ธงชาติ ช่วงนี้สถานการณ์ทางชายแดนเขมรก็ยังตึงๆอยู่นะครับบ่ทันจบ บ่ฮู้ว่ามื้อใดสิจบแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝั่งเขมรก็ยัง ตึงกำลังเติมกำลังเข้ามาเลยครับส่วนไทยเฮาก็ ป้องกันไว้เนาะพี่น้อง ช่วยกันส่งกำลังใจให้พี่น้องทหารทุกผู้ทุกคนครับ นี่โอ้มาทางนี้เขาเจ้าพากันติดธงชาติเนาะ บรรยากาศสองข้างทาง เข้าไปบ้านโนนสมบูรณ์ ยังเป็นทุ่งนา ยังคงความเป็นวิถีธรรมชาติอยู่ครับต้นไม้กำทุ่งนาก็ยังหลายหลาย โดยเฉพาะ ต้นมะม่วงหิมพานต์ ปีนี้เป็นราคานะพี่น้องเนาะผู้ใดปลูกมะม่วงหิมพานต์ก็ มีรายได้ดีหน่อย ทางบ่ค่อยดีปานใด ไปหาหยังล่ะครับนั่นเฮ็ดบ่
หาเห็ดจ้า
เฮ็ดอิหยังล่ะแม่
เห็ดเพาะ
เฮ็ดเพาะ โอ้
เห็ดเพาะฝ่าย
ยังที่มีเฮ็ดหน้านี่
มันออกอยู่เรื่อยละ
มันออกอยู่ตามคันแท่หน้านี่บ่
แม่นจ้ะ
โอ้ สุดยอดสุดยอดอุดมสมบูรณ์ขนาดเนาะบาวโจครับฮู้จักอยู่บ่
ฮะ
บาวโจบุณฑริกฮู้จักอยู่บ่ครับ
บาโจ
บาวโจบาวโจ
บ้าวโจ บุทลิก
<laughs> แม่นเดี๋ยวมาเลาะบ้านโนนสมบูรณ์เดี๋ยวก็สิมีคนแชร์คลิป ให้เห็นแหละครับมาเลาะบ้าน เบิ่งบรรยากาศในหมู่บ้านจะจะใกล้อยู่บ่แม่จังนี้ไป
บ่ขายดอกจ้ามันก็มีในมีบ้านนอกแล้วก็ในบ้านนกเต็นอีก
อ๋อบ้านนกเต็นอีแล้วก็ริมเขื่อนนี่งามอยู่บ่
จ้า แม่น
อ๋อ
เขาสิมีแพปลา ไปทางหัวโลบาผมไปทางไอ้วัดป่ามันสิมีวัดป่าอีกเด้
อ๋อ
แล้วมันสิมีแพปลาเขาเลี้ยงปลานะจ๊ะ
ได้ครับ
สร้างปลาทัวเลย
ครับ
บ่เป็นหยัง
ครับขอบคุณครับ <laughs> ครับผม
<laughs> เป็นกำลังใจให้จ้า
นี่แล้วเข้ามาบ้านแล้วพี่น้อง โอ้ทางพุ่นไปเขื่อน เขื่อนแล้วก็เป็นทงหน้า อากาศสิครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนี่ยจะหน่อยเด้อพี่น้องช่วงนี้พายุเข้าจักพายุอิหยัง บ่แล้วจักเทื่อ ช่วงหน้าฝนเนาะ การเดินทางก็สิค่อนข้างลำบากนิดหน่อย ถ้าเป็นหน้าแล้งนี่ ก็จะเป็นอีก เวอร์ชันหนึ่งพี่น้องบรรยากาศก็ เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง สวัสดีครับ อาจสิยังบ่ทันมีคน รู้จักเราหลายปานใดทางบ้านนี้ มันจะมีอยู่สองหม้องไปทางไหนแพปลา สิพาพี่น้องแพไปเบิ่งแพปลาแล้วก็ริมเขื่อน ทางนี้น่าสิไป ทางนี้ออกทางไหนแม่ บ้านนกเต็นอยู่บ่ บ้านนกเต็นถ้าสิผมจะไปเขื่อนไปทางไหนไปทางนี้ ขอบคุณครับ ไปไปไปเบิ่งริมเขื่อนก่อนครับ ยิ้มยิ้มนี่ เอฟ ซี กันทั้งนั้นล่ะพี่น้องโอ้บรรยากาศริมเขื่อน ใกล้ๆล่ะ อยากพาพี่น้องไปเห็นริมเขื่อนครับ กับบ้านดอนโดกับบ้านในหนองแวง กะงาม แม่เพิ่นว่ามีแพปลาอยู่ โอ้บ้านหลังนี้คลาสสิกดีเนาะ แต่มาริมเขื่อนหน้าฝนทางมันสิลงยากนิดจักหน่อยพี่น้อง ทางพายาก แต่ก็อยากพาพี่น้องมาเบิ่ง โลกทางนี้มันเป็นอัน คล้ายๆอันระบบสูบน้ำโดยไฟฟ้านะพี่น้องด้านหน้าเรา ทางออกก็มีหลายหม่องบ้านนกเต็นบ้านหยังเพราะว่าทางมันเชื่อมๆต่อกัน อันนี้เป็น โครงการสูบน้ำโดยไฟฟ้า บ้านบาวโจก็มีครับพี่น้อง ด้วยความที่ระดับน้ำมันอยู่ต่ำกว่าพื้นที่การเกษตร ก็จะเป็นที่ต้องใช้ระบบสูบน้ำโดยไฟฟ้านี่แหละครับ อู้ทางลงตม ไปประเทศลาวคักคนนี้ยังไปมาแล้วเนาะพี่น้องเข้าไปเลาะน้ำกัน ลงตมลงตมมันโอ้ ลึกขนาดลึกขนาด นี่แหละครับโครงการสูบน้ำโดยไฟฟ้าพี่น้อง ไปทางนี้มันสิยากนะจังหน่อย เข้าเข้าหน้าปังนี่เขาเจ้า หน้าสิเกลียวไปแล้ว นี่บางเจ้าก็เกลียวบางเจ้าบ่ทันเกลียวเบิ่งทางมันยาก แต่ก็อยากให้พี่น้องเห็นเนาะบรรยากาศริมเขื่อน สวัสดีเด้อพี่น้องทางบ้านโนนสมบูรณ์ครับ นี่ระบบสูบน้ำไฟฟ้าเพิ่นมันสิมีเครื่อง เป็นไดสูบบ้านบาวโจนี่ทางเหนือเนาะเป็นแม่น้ำยม เป็นแม่น้ำยมมันก็ สีมีอัน เครื่องแบบนี้แหละดูดน้ำขึ้นมาใส่ ช่วงหน้าแล้ง น้ำเขื่อนนี่บ่ทันขึ้นมาหลายเด้อพี่น้องปกติน้ำมัน ประมาณเดือนสิบสอง สิบเอ็ด สิบสองน้ำมันสิขึ้นมามาฮอดพี่แล้วแน่เบิ่งน่าจะฮอดพี่ นี่เขาหน้าปังเกลียวแล้วทางพูนเป็น เทือกเขาครับ เอื้อนี่ไงกับเทือกเขาพนมดงละเนาะ บางคนคิดว่าเทือกเขาพนมดงละนี่จะกัน แค่แถวๆอัน อำเภอพนมดงรักบ่แม่นครับเริ่มตั้งแต่บุรีรัมย์บ้านกวดมาเลย ลากยาวมาฮอดสุรินทร์บุรีรัมย์ ศรีสะเกษอุบลอุบลกสินสุดที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับ เทือกเขาพนมดงรักนี่คือสิกันระหว่าง ไทยเขมรและก็ไทยลาวนำเด้อพี่น้อง พูนเรือกำลังกัน ออกไปหาปลา เรือชาวบ้านกำลังออกไปหาปลาน่าสิกำลังเข้ามาครับพี่น้อง เป็นเรือหางยาว วิถีชีวิตริมเขื่อนสิรินธร อำเภอพิบูลมังสาหาร แต่ค่อนข้างที่อยู่ไกลนิดนึงครับบ่ค่อยได้ยินเสียงเรือปานใด นี่เขาเจ้าน่าสิเข้ามา เทียบฟังแล้วล่ะ ตรงนี้ก็มีแต่เรือจอดเต็มๆอยู่นี่เรือทั้งนั้นแหละเรือหางยาว ซูมให้พี่น้องเบิ่งภูเขาฟังพุ่น นี่บ่ฮู้เทือกเขา อีหยังเนาะบ้านอีหยังก็บ่ฮู้กัน มันไกลครับ อ้าวเราเราก็วนหัวเรือไปไหนใส่อวนบ่ใส่แหบ่ ใส่หม้องบ่ โอ้นี่ก็วิธีการประมงพี่น้อง ว่าเขาเจ้าขับรถเข้ามาดินะครับออกไป
มาแต่บ้านเลย
มาจากบุญทะเล
อืม
รู้จักบ่าวโจอยู่บ่
ผมบ่
บ่จักดอกเนาะ
จักติ บ่ผมบ่จัก
บางคนบ่เคยเบิ่งก็อาจสิบ่เคยฮู้จัก นี่กำลังสิไปหาปลาบ่ครับ
แม่นครับ
พูดเห็นเรือเพิ่นเพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นใส่หมองบ่
ใส่บ่ครับ
โอ้ใส่หมอง แบบว่าใส่วนไปวนมาเห็นครับเรือวนไปวนมาอยู่ น้ำมันในลิตรนี่ <laughs> ขับได้ไกลปานใดล่ะนี่
ผมบ่ได้เปิดเบิ่งจักเทื่อเดะ
โอ
ผมบ่
้
ลงมานี่เก้ามื้อสิบมื้อแล้วผมบ่ใช้
ปกติน้ำเขื่อนขึ้นมาขึ้นมาฮอดไสอ้าย
เดี๋ยวแต่ปีปีกายนี่บ่ขึ้นครับ คุปีน้อย
ปีกายบ่ขึ้น
ขึ้นคักปีกายปีก่อนนี่
เอาโดยที่มันขึ้นมามันจะฮอดไสล่ะถ้าปกติเลย ฮอดนี่อยู่บ่ฮอดหน้าอยู่บ่
ปีกายนี่ขึ้นฮอดโพนทันต้นนี้ครับ
โอ้นี่บ่
นี่โพนทันต้น
โอ้ แต่ปีนี้คิดว่าบ่ทันขึ้นมา
แม่นครับปีนี้บ่ทันขึ้นเพราะน้ำบกครับ
โอ้น้ำบกคักเนาะ
พวกเพิ่นพวกเขาเจ้าเปิดน้ำนะครับ
อืมอืม โอเคครับผมสวัสดีครับไอ้
ครับ
ครับขอบคุณครับ พี่น้องอาจจะมีคำถามว่าเป็นหยังบ่าวโจคือบ่ใส่มอเตอร์ไซค์คันใหญ่ๆบ่าวโจมีเหตุผลครับ ในการใส่มอเตอร์ไซค์คันใหญ่นี่ เวลาเขาสิเดินทางไปไสมันสิค่อนข้างยากนะทางไปจังซี่มันสิไปยาก รถมันหนักนำ พอเขาเดินทางด้วยรถหน่อยมันก็สิง่ายเอารถไปติดลมติดหยังมันก็สิไปง่ายกว่า แล้วก็การเดินทาง เขาสิใส่มอเตอร์ไซค์ในการเดินทางไกลๆนี่ มันสิมีความเสี่ยงในเรื่องของอุบัติเหตุบ่าวโจก็กลัวเนาะ ตัดปัญหาเลย เอามอเตอร์ไซค์ใส่หลังรถกระบะมาดีกว่า เขาจะไปบ้านใดก็ไปจอดแล้วก็ไปลงบ้านนั่นมันสิง่ายกว่านะพี่น้อง ถ้าเขาเดินทางเดี๋ยวมอเตอร์ไซค์คันใหญ่ๆมัน บ่ฮู้ดอกช่วงใด เขาอาจสิบ่โชคดีเอารถไปเกิดอุบัติเหตุก็ได้ อีกเหตุผลหนึ่ง มอเตอร์ไซค์กะคันใหญ่ๆกับผู้เกือบเกือบสองแสนขึ้นไปเลย พอจะไปเบิ่งมาแสนกว่าสองแสนกว่าสามแสนสี่แสนนั่นสิ ซึ่ง โดยเหตุผลของบ่าวโจเอง เงินประมาณนั้นเราไปซื้อรถ สี่ล้อขับดีๆนั่งแอร์เย็นสบายๆก็น่าสิดีเพราะว่าการเดินทางของเขา บ่ฮู้ดอกว่าเราสิรอบ้านได้ฮอดมื้อใดวันใด อนาคตเปลี่ยนไปเที่ยวต่างประเทศเราอาจสิบ่ค่อยได้ใช้ ก็ได้ เดินทางมาทางนี้ต่อครับ เพิ่นว่ามีแพปลาอยู่ทางพุ่นเดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งครับ ระหว่างทางที่เราไป ก็ชมบรรยากาศหมู่บ้านไปนำครับ นี่แถวนี้เขาเจ้ามัก โอ้ติดธงชาติเนาะหลายบ้านแล้วแต่บ่าวโจเห็น บ้านหลังนี้เฮ็ดบ่ทันแล้ว บ่าวโจไปแต่ละหมู่บ้านนี่ส่วนมากยุคใหม่นี่สิเฮ็ดเป็นบ้านทรงโมเดิร์น ทรงโมเดิร์นแบบ ชั้นเดียวยกสูง นี่มีฟาร์มเฮ็ดนำบ่แต่ว่าบ่ได้เข้าไปเด้อเฮาบ่รู้จักเจ้าของเพิ่นเนาะ เฮ็ดบ้านโมเดิร์นมันสิง่ายประหยัดงบประมาณกว่า มีงบประมาณ สามแสน สี่แสนนี่ก็เฮ็ดได้แล้วพี่น้องอยู่สบายๆเลยบ่ต้องเฮ็ดหลังใหญ่ก็ได้ โอ้ทางไปยากสิไปได้บ่น้อนั่น ทางค่อนข้างยากนิดนึง เอาไปได้ยากกว่านี้ยังไปมาล่ะ มันสิเป็นทางคอนกรีตพี่น้อง ขออย่าท้ายทางนี้จังหน่อยเด้อครับ ฝั่งขวาคือจังเป็นทางอันคอนกรีตแล้วก็พูไปแล้ว เหลือแต่ฝั่งซ้าย ก็เป็นหยังกับทางไปให้ไปหน้าพี่น้อง บ่าวโจเคยรีวิวเส้นทางมาแล้วเพราะว่า เสียงจาก ประชาชนในพื้นที่นี่คือสนับสนุนแน่นอน แต่เสียงจากทั้งเจ้าหน้าที่ หน่วยงานรัฐต่างๆบางทีเขาเจ้าบ่ค่อยโอเคกับสิ่งที่บ่าวโจรีวิว ตัดปัญหาเศร้าเฮ็ดดีกว่าพี่น้องเศร้าเฮ็ดแนวนั้น มาเลาะบ้านแบบนี้ดีกว่าชมบรรยากาศ ที่การรีวิวนี้เฮาบ่ได้พาดพิงไผเด้อพี่น้อง ต่างฝ่ายก็ต่างมีเหตุผลต่างคนต่างมีเหตุผลของเจ้าของ แต่มันทางไปยากเนี่ยมันเป็นทางไปไห้ไปนาเนาะ โอ้มีหอรถตลาดพุดบ่มาพี่ มาจังเด้อเอ้ย รถตลาดขายของ ขายหยังล่ะ โอ้ขายเครื่องขายตลาดรถตลาด มาหอดพี่ ไปแพร่ปลาไก่อยู่บ่แม่
ฮะ
แพร่ปลาไก่อยู่บ่
คุณละสุดตายาง
อ๋อ พอไปใส่แล้วมา
โอ้ย
ปลาปลาบ่ได้
อ๋อบ่ได้ปลาเลย
บ่ได้พ่อตัว
<laughs>
ไปคุณลาบ่ได้
ครับผมขอบคุณครับ บ่าวโจบ่าวโจมาเล่าบ้าน
ครับ
มาเล่าเมืองบรรยากาศพิถีชีวิตพี่น้องบ้านโนนสมบูรณ์เป็นจังได
ครับผม
<laughs> พอออกกล่องเด้อนี่ พอออกกล่อง <laughs> ไปไปต่อครับไปเบิ่งผลทั้งผุนเป็นจังได มาแล้วต้องหู้ครับพี่น้องดูให้รู้ รู้ให้หรือ ว่าเป็นยังไงกันต่อ ไปไปกันครับ อู้บ้านหลังนี้ติดเขื่อนวิวงามขนาดพี่น้อง ขอหัวอยู่ด้านข้างเลยทางพูนเป็นเขื่อนสิรินธรแล้วก็มีแพป่าอยู่ แต่แม่เพิ่นว่าไปสุดนี่ล่ะเพิ่นว่า เฮาลัดมาป่ายางพี่น้องมืดมืด ป่ายางนี่บ่าวโจเปิดในแผนที่แล้ว Google Map มาแล้วมันสิมีป่ายางอยู่นี่ล่ะปลายแหลมๆมาทางนอก แต่ว่าบ่ฮู้อีไกลบ่เฮาสิฮอดทางพูนทางริมเขื่อน อู้พ่อควายโตนะข้างหน้าโตบักใหญ่นึง ทางก็แชะไปนี่แหละครับหน้าฝนเนาะ ระหว่างทางที่เราเดินทางมาก็ยังมีบ้าน คนเรื่อยๆบ้านหรือเถียงเสาไฟ ไฟฟ้ามาหอดปีสะดวกสบายขึ้นหลายเนาะ เป้าหมายคือเขาสิไปเบิ่งริมเขื่อนทั้งปุ่นครับเป็นจังได แถวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชุมชนหนึ่งเลยครับนี่ มีรถไถมีสวนยางพาราเป็นบ้าน มานี่ได้กินยางเลยกินน้ำยางหน่อยนะ กินมันสิฉุนๆเหม็นๆหน่อยจักหน่อย อันนี้เป็นวัดป่าครับพี่น้องอยู่ริมเขื่อนบ่ฮู้ว่าวัดป่าเขาเจ้าบ่ได้เขียนชื่อไว้ แต่เราสิบ่เข้าไปดอกเป็นพื้นที่ สงฆ์เนาะ มันจะเป็นการรบกวนเพิ่นซื่อๆ นั่นน่ะเฮาริมเขื่อน ริมเขื่อนไสบ่เห็นมีแพป่าพอดี นี่ครับพี่น้อง ทางพูนน่าจะเป็นประตูหยังประตูน้ำสักอย่างนะพุ่นน่ะ น่าจะเป็นบ้าน บ้านโนนจันทน์บ่แม่นบ่พี่น้อง บ้านโนนจันทน์แล้วก็มีประตูน้ำ แล้วขับรถไปทางพูนมันจะไปไอ้ ภูกระแตอยู่ทางพุ่น นั่นน่าจะเป็นแพป่าหรือของทางวัดสักอย่างเลยแต่น้ำมันแห้งน้ำมันบก บ่ทันขึ้นมาแต่เฮาสิ มาฮอดหม้องนี้นะครับเพิ่งบรรยากาศรอบๆน้ำเขื่อนปีนี้บ่ทันหลาย พุ่น เน้นกำลังอัน พาอยู่แคมน้ำพุ่น บรรยากาศดีหลาย โอ้ ผูกเปนอนเลย บรรยากาศเย็นเนาะพี่น้อง พุ่น ท่านครูบา ถ้าพุ่นใจสู้ไหมพี่น้องเบิ่ง มันเป็นในข่ายประตูระบายน้ำสักอย่างละนะ ประตูระบายน้ำแล้วก็เป็นรถของหลวงอยู่ แล้วก็จะมีเรือประมงเรือประมงกำลังหาปลาอยู่ทั้งพุ่น โอ้เขาเจ้าใส่ตกเบ็ดนี่ หมานบ่น้อนั่น ตกเบ็ดอยู่ ไปทางไหนน้อตากับยาย ได้อยู่บ่ปลาหาปลาบ่
บ่บ่หาลงเห็ด
โอ้ขออนุญาตเด้อ
ครับ
มาเลาะบ้านไปอันเบิ่งแพปลาบ่เห็นมีแพปลาพ่อหลัง
มีอีกตัวละ
มันอยู่ลุ่มๆตัวละ
มีอยู่บ่ข้างล่างบ่
นี่
ลุงผูดฝากวัดไปของ
โอ้ไปทางพุ่นเนาะ
ครับ
อันเดียวทั้งนี้เดียวนี่เดียวนี่ไปนี่ไปทั้งนี้
โอ้ ถ้าไปทางนี้ไปได้อยู่บ่ล่ะ อ๋อต้องลงวัดแล้วก็เลาะไปพุ่นอี
เออไปตรงเจ้าที่ไปทางนี้เส้นนี้เด้อก็แวะไปนี่ก็ตรงไปเลยบัดโอ้ย
มัน อยู่สิตัว
แต่ว่าถ้า
เทป่า
ถ้าเฮาสิเบิ่งแพปลาก็ต้องนั่งเรือข้ามไปอีกแม่นบ่
บ่กับ
บ่ครับ เดี๋ยวมันก็เห็น
แวะไปก็เห็นโดด
ว่าเฮาสิเบิ่งแพปลานี่คือบ่ต้องข้ามน้ำแม่นบ่
บ่
บ่ครับ
เห็นเลย
เห็นโดดจะ
เห็น
โอ
แวะไปทาง้อะไรนี่
นี่หันกับนี่
นี่ก็ แวะไปนี่ก็แวะไปนี่บัดนี้
ไปทางไหนง่ายกว่าตา
ฮะ
ไปทางเส้นนี้ละนี่เส้น
ไปทางไหนไปทางนี้หรือไปทางนั้นง่ายกว่า
ไปนี่นี่ไปนี่โค้งลงไปหันก็ได้น่ะ
นี้ ผู้บางเฮียนเขาเจ้าได้หลายเร่งไปเลยบัดนี้
ลงลง ลงไปหัวน้ำเชี่ยม
หอดำเคลื่อนกัก
โอ้โอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
โชคดีครับที่ได้ถามตากับยายเพิ่น <laughs> ก็เลยนะครับรถย้อนมาใหม่ลงมาทางแคมเขื่อนหิมเขื่อน โอ้เห็นล่ะแพปลาพูนพี่น้อง ทางมันสิยากนิดจักหน่อย ว้าวพี่น้อง แสงสว่าง เที่ยวเห็นด้านหน้าเที่ยวเห็น วิวงามขนาด แพปลาเท่านั้นเลยแพปลาริมเขื่อนสิรินธร บ้านโนนสมบูรณ์ครับ แต่เฮาคือสิไปบ่ได้ เพราะว่าหยังติเพราะว่ามันมีน้ำกั้นอยู่ แค่นี้เฮาได้เห็นก็ถือว่าโอเคแล้วครับพี่น้อง มีแพปลารถอีแต่ พระเจ้าเลี้ยงปลานี่แคมเขื่อน แคมเขื่อน พี่น้องเห็นเกาะนั่นบ่ เออนั่นน่าจะเกาะภูกระแตนะแม่นบ่ด้านหน้าพุ่นนะพี่น้อง บาวโจว่าแม่นชัวร์ๆเลยเกาะภูกระแตทางพูน ตอนบาวโจอยู่บ้านบากชุ่มจะเห็นเกาะที่มีอัน ต้นไม้อยู่ เห็นเขาเจ้าบอกเขาเจ้าพากันไปปลูกได้ต้นไม้กลางเกาะพุ่นน่ะ เดี๋ยวสิเปลี่ยนกล้องแล้วก็ซูมให้พี่น้องเบิ่งดีกว่า ให้พี่น้องเบิ่งแพปลาครับพี่น้อง แพปลามีธงชาติไทยแปะเรียบร้อย ปะเรียบร้อยนั่งพูน เป็นแพปลา เรียนนี่พูนพี่น้องทางพูนก็ มีคนให้อาหารปลาอยู่แม่นบ่ เออเขาเจ้ากำลังให้อาหารปลาอยู่ ด้านหน้าที่เราเห็นเนี่ยพี่น้องที่เป็นปลาป่านะคือภูกระแต ภูกระแต นี่คือเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับของ คนแถวนี้ อาชีพการประมง เรียกว่าเลี้ยงปลาผู้เขาเจ้าเลี้ยงปลาอย่างปลานิ่นบ่ ปลาอย่างนะพี่น้อง ทุน ท่านี้ก็ เป็นการใส่เบ็ด ใส่เบ็ดลอยน้ำ นี่คือการใส่เบ็ดลอยน้ำเลย ท่านี้กำลังสิออกเรือครับพี่น้องออกเรือ น่าจะไปแพร่ปลาล่ะ แต่เราบ่ได้ไปน้ำเพิ่นเนาะ อยากไปอยู่เด้ บ่มีไผ อยู่นี่ก็เลยไปบ่ได้ บ่รู้จักไผนั่นน่ะพี่น้อง โอกาสหน้าผู้ใดแนะนำจะพาไปเบิ่งก็พาไปไหนเด้ออยากเห็นคือกันนะพุ่น โอ้บรรยากาศดีหลายพี่น้องเบิ่งบรรยากาศติล่ะ ชุดยอดเลย นี่บรรยากาศแคมเขื่อนนะพุ่นพ่อใหญ่กำลังเฮ็ดอิหยังเนาะ เขาเจ้าก็มาหาปลาคือกัน มันจะเป็นทุ่งหญ้าครับพี่น้องทุ่งหญ้า ริมเขื่อน นี่ก็เป็นการหาปลาที่กำลังเคยเห็นพี่น้องตกปลา ลอยอยู่ในน้ำเบิ่งเด้อ เขาเจ้าลอยอยู่ในน้ำแล้วก็ ย่างไปเรื่อยๆเลยเบิ่งปลามันจะกินบ่นะ วิถีชีวิตริม เขื่อนครับ พี่น้องเห็นเทือกเขาบ่ พี่น้องเห็นเทือกเขานะพูนบ่ยอดแหลมๆ อันนั้นบ่าวโจคิดว่าเป็นภูเก่ามันบ่ ภูเก้าที่อยู่ โอ้ใส่แล้ว วัด วัดผู้จำปาสักลาวไต่นั่นแม่นบ่ แต่บ่าวโจคิดว่าแม่น เพราะว่าฝั่งไทยเฮามันบ่มีภูเขาแหลมๆแบบนี้ มีแต่ฝั่งลาวน่าจะเป็นภูเก่าหรือภูสักอย่างล่ะ เฮาอยู่จำปาสักนี่ข้างล่างมันจะเป็นวัดภูถ้าแม่นบ่แม่นพี่น้องก็บอกกันนี่เด้อ แล้วภูเขาลูกนี้คือกัน อาจจะเป็นลูกนี้ก็ได้ภูเก่า เฮามองเห็นภูเขาฝั่งประเทศลาวชัดเจนเลย บรรยากาศงามสุดยอดเลยพี่น้อง เข้ามาทางนี้เป็นอีกหนึ่งชุมชน ชุมชนป่ายางพารา พี่น้องมีอาชีพกรีดยางเขาเจ้าก็สิพากันอยู่นี่มาดูนี่กัดเฮาบ่นอนนี่ โอ้เป็นป่ายางไปจริงเป็นจังเลยพี่น้องแถวนี้ก็มีบ้าน มีหลายหลังอยู่นี่ แต่เดี๋ยวนะเราหลงทางเรา เขาออกมาแล้วเขามาทางใหม่พี่น้อง แต่อาจจะไปทางใดบัดนี้ เอ้า มันคนละทางที่เขามาบ่ เดี๋ยวขับรถไปเรื่อยๆก่อนพี่น้องว่าสิออกไส เพราะมันมีหลายทางมื้อเทื่อเทื่อหน้าเฮามาเราก็สิได้จำได้ว่าเฮา มาทางไหนกันแน่นะ โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นทางออกพุ่น พุ่นมีบ้านหลังที่เฮาผ่านมา โอ้หลังพุ่น ออกไปทางนี้แหละครับ เฮากลับออกมาข้างนอกแล้วครับ เดี๋ยวเฮาสิให้รถรถใหญ่เพิ่นไปก่อน ทางไปยากยาก ให้เจ้าไปก่อน ก็เฮาเดินทางเข้ามากลับมาในหมู่บ้านคือเก่าครับพี่น้องโอ้นกบินเต็มเลยพุ่น นกกระจิบบ่ บรรยากาศก็สวยงามครับสองข้างทาง งามสุดยอดอันนี้ประปาหมู่บ้านบ่ ที่จริงบ้านโนนสมบูรณ์บ่ได้อยู่ในแผนในการเดินทางของบาวโจมื้อนี้ แต่ว่าขับรถผ่านมาเออเห็นชื่อบ้านโนนสมบูรณ์เห็นป้ายอยู่ข้างนอกซุ้มประตูนะ ก็เลยอยากเข้ามาเบิ่ง มีโอกาสได้มาแล้ว พี่น้องบ้านโนนสมบูรณ์เบิ่งก็คอมเมนต์มาทักทายกันได้เด้อครับ อี พี ต่อไป สิไปทางบ้านหนองแวง บ้านโนนสว่างบ้านหนองคู่ บ้านแกงดุใส บ้านดอนโดโคกเรียบ พี่น้องก็ติดตามต่อไปเด้อครับว่าสิไปทางไหนต่อ สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้สวัสดีครับ วัดโนนสมบูรณ์ครับพี่น้องวัดงามงาม เชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้าง เมรุวัดโนนสมบูรณ์ วันอาทิตย์ที่สิบสองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลาเก้าโมงเด้อพี่น้องผู้ใดอยากมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำเพิ่นก็มาเด้อวัดเพิ่น มีความ สวยงามขนาดเลยเดี๋ยวบาวโจสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่ง ลาดไปทางนี้ล่ะ ครับมอไซค์ครับไปเบิ่ง วัดงามงามพี่น้องอยากให้พี่น้องเบิ่ง มี เอฟ ซี หลายคนก็ว่า มาเลาะบ้านกันมาเบิ่งวัดเพิ่นนำแน่บ่ว่าบ้านใดก็ตาม นี่วัดงามบ่ สุดยอดเลย นี่พระเจ้าอีหยังน้อนี่ เดี๋ยววัดงามงาม แต่เฮาเบิ่งภายนอกก็พอพี่น้องเฮาสิบ่ได้ไปข้างใน เพราะว่าเฮา เฮาเป็นคนนอกก็ถ่ายอยู่ข้างนอกก็พอ ไปข้างในก็ต้องขอ อนุญาตทางเจ้าอาวาสเพิ่น เออวัดเพิ่นงามเนาะ วัดงามอีหลี นี่แหละคือเสน่ห์ของการเดินทางพี่น้อง เบิ่งวัดเบิ่งว่าเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ สถานที่ท่องเที่ยวบ้านเฮามันก็มีหลากหลาย ด้วยความที่เบิ่งเป็นวัดก็อาจจะเบิ่งเป็นธรรมดาธรรมดาแต่การที่เฮามาแบบนี้ เฮาทำให้เฮาได้เห็นครับ ได้เห็นถึงศิลปะวัฒนธรรมของแต่ละวัดแต่ละหมู่บ้าน ครับรถอ้อมเอา ลงได้มันเอาทางนี้ลงบ่ได้ ถ้าสิเบิ่งความมั่งคั่งความสามัคคีของคนในหมู่บ้านพี่น้องเบิ่งวัดเบิ่งว่าโลด วัดวาอารามนี่ เพิ่นก็สิพากันสร้างวัดสร้างวาเพิ่นสามัคคีโดยเงินผ้าป่า บ่ว่าเงินกฐินอิหยังหลายๆอย่างเวลาเพิ่นมาเพิ่นก็สิ เฮ็ดกับวัดกับวาเต็มเม็ดเต็มหน่วยนั่นนะเบิ่งวัดเบิ่งวา ก็แสดงว่าบ้าน คนในหมู่บ้านเพิ่นมีความสามัคคีกันหลาย ถึงสามารถสร้างวัด ได้ออกมางามแบบนี้ อันนี้ก็เป็นศาลาโล่งๆ โอ้น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ขนาดพี่น้องไหลล้นทางเลย ป่าบึนคือสิหลายเนาะ เส้นทางระหว่าง บ้านโนนสมบูรณ์จะเข้าไปบ้านนกเต็นครับ โอ้น้ำล้นทางเลย เข้า เหลืองอะไรจังหน่อยก็สิเกี่ยวเข้าเลยพี่น้องเนี่ย แถวๆใกล้เขื่อนสิรินธรเขาเจ้าก็สิเฮ็ดนา กันสองรอบสามรอบเพราะว่าน้ำมันดีแต่บ่ฮู้น้ำมันไหลมาจากไสไหลไหลมาจากเขื่อนบ่ว่าจังได ผักแว่นก็หลายเด้พี่น้อง โอ้น้ำไหลนำทางเลย ถ้าเฮ็ดเป็นลานน้ำเฮ็ดเป็นห้องเหมืองคือสิงามเนาะ